สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lady Fortell นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันกับเกม Graveyard Keeper นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยมันขึ้นมาว่าเราอะรู้สึกง่วงนะคะ เป็นสัญลักษณ์สีฟ้า เราก็เลยลองย้อนกลับไปดู รู้สึกว่ามันจะไม่ได้นอนมาสองวันนะคะ อืมแบบสองวัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบ เอ๊ะมันจริงหรือเปล่า อยากรู้ อ่า โอเค วันนี้นะ เราทำสิ่งนั้นได้นะคะ นี่นี่ เดี๋ยวเราจะลองไปคุยกับโฉมงาม <laughs> เรียกว่าโฉมงามนะคะ คนนั้นดูว่ามันเป็นอะไรยังไง อู้ แล้วก็ เรามาปลูกผักกันก่อนดีกว่า อืม แครอท แครอท ของฟรีไม่มีในโลกนะคะ อืม ทำไมถึง โอเค อุ้ย เฮ้ย แต่สาวนางนั้นเขาน่าจะอยู่มืดค่ำนะคะ เราว่า เขาอุตส่าห์มาเที่ยวใน อะไรนะ ขับบาร์ทั้งที ไม่น่าจะกลับเร็วหรอก นี่เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อน อันนี้ยังไม่พอปลูกนะคะ แล้วก็ เอ้ย อันนี้พอแฮะ โอเค เอ้ยโยเดี๋ยวเรา นี่นี่นี่ แล้วเราก็ โอเค ให้เดินได้ไหม เหมือนจะไม่เคยเดินได้นะคะ เอาล่ะ เจ้าลา หวังว่าเจ้าลายังไม่มาเร็วๆนี้นะ ดูสิ ใช้เวลาเดินกี่ชั่วโมง อุ้ยวันนี้ฝนตก ใช่ ไม่มีร่ม ไม่กลัวฟ้าผ่าเหรอเนี่ย เดินให้ไว เดินให้เร็ว นี่เราเล่นเกมนี้มาแบบหลายวัน คือ คือแบบเราต้องอัดคลิปใช่ไหมคะ เราก็ เราก็อยากจะได้ ได้ฟีลที่แบบสดใหม่อ่ะ <laughs> เราก็เลยไม่ ไม่ ไม่ได้แอบไปเล่นก่อนนะคะ ก็เลยแบบ มันก็แบบเราก็ต้องอัดอั้นเหมือนกัน <laughs> รีบเล่นรีบลง อ่ะ มาคุยกัน คุณอีกแล้วนะ เฮ้ย ต้องการ be confident เท่ากับ ห้า นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามีแค่สาม อืม ก็แปลว่าน่าจะต้องเป็นรอบหน้าเนาะ โอเค ได้แล้ว เรารู้แล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะ อืม ครั้งหน้าเราก็จะ มา น่าจะมาได้พอดีนะคะ เฮ้ย เอ้ย อีกนิดเดียว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราเอาอะไรไปขายได้ไปเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อีกนิดเดียวเราจะ เราจะใช้หนี้พ่อค้าได้แล้วนะคะ เฮ้ย เราอยากใช้หนี้พ่อค้ามากเลยอะ เอ้อ ทำยังไงดี เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำยังไงดีอะ ไม่ละ อืม เอาผัก ไปขายคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราแวะเอาผักไปขายอะไรดีกว่าเนาะ น่าจะใช้การได้ อืม โอเค เฮ้ย อันนี้เดินไม่ได้ ไปดีกว่า ฮ่า ใช้หนี้เขาไปก่อนดีกว่าเนาะ จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน นะ แล้วเราก็อยากรู้ว่าแบบมันมี quest อะไรให้เราทำหรือเปล่านะ อืม โอเค เดินมาแบบเงียบๆนะคะ เฮ้ อะไรมาเนี่ย อันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะไป เราจะไป เดี๋ยวนะ เก็บก่อน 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 เราว่าเราจะไปทำตะปูเนาะ อืม ตะปู เราควรจะ ทำขนมปังนะคะ รู้สึกว่าเวลานี้เราจะ ถ้าเรา ถ้าเราไป เอาไปเอาเหล็กข้างบนเราน่าจะเจอแมงมุม เฮ้ย ไม่ใช่แมงมุม เจอค้างคาวอีกไหมเนี่ย อ่ะ เที่ยงคืนพอดีเลย <laughs> ไปลงเหมืองตอนดึกๆดื่นๆนะคะ กลางวงกลางวันไม่ไปหรอก นี่ ทำขนมปังดีกว่า นี่ เฮ้ย ไม่พอหรอ อ่า ทำ ทำอันนี้อันหนึ่ง ให้เรากินแป้งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีแต่คาร์บนะเนี่ย โอเค นวด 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 โอเค แล้วเราก็ เอา เอามันน้ำมาเก็บตรงนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ เฮ้ย เราต้องก่อฟืนก่อน ก่อฟืน แล้วก็ นี่ เอาไว้นี่นะคะ เดี๋ยวเรา เราจะเอาผักไปขายนะคะ เอาไปขายยังไงดีเนี่ย ลอง เรา เราลองพกไปด้วยก่อนนะคะ เอ๊ะ โอเค แล้วก็ เฮ้ย เราอยากใช้นี่อ่ะ เราอยากใช้นี่ นี่นี่ เอา เอาไปด้วย ที่จริงมันก็คุ้มนะ เราว่า คือเราปลูกมาหลายรุ่นแล้วนะคะ ถึงจะได้เท่านี้เนี่ย อืม ขายขนมปังได้ไหมเนี่ย อีกนานไหมเนี่ย เฮ้ย นานเกิน เราก็ ทำความสะอาดสวนไปก่อน เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ เช้าแล้ว วันนี้สภาพอากาศแจ่มใสนะคะ แจ่มใสไหมคะ <laughs> แจ่มใสบ้าอะไร เห็นฝนไหมนะ ครึ้มมาเชียว อืม ระหว่างทางเราก็แซะหงแซะหินไปเรื่อยๆนะคะ ไปกัน ไปกันหลอน เดิน เดินเฉ เดินไปเรื่อยๆเลย เดินตรงๆสิ อู้ เราไปลองดูกันว่าเราจะสามารถขายได้ไหม นี่ เฮ้ย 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 เอ้า เขา แล้วเขาไปไหนเนี่ย ทำไม เขาขายไม่เป็นเวลาเวลาเหรอ หรืออะไร ทำไมตอนแรกเราจำว่าเขามาขายวันพ่อค้าเนี่ย ฮะ ฮะ เขาอยู่ไหนอ่ะ จิกได้ไหม <laughs> จิกได้ <laughs> ชั่ว ชั่วร้าย จิก จิกของเขาบ้านเขาได้เลย <laughs> เฮ้ย เรา เฮ้ย อะไรอ่ะ เราทำอะไรไม่ได้ อ๋อ ผลไม้ป่าจิกได้ เฮ้ย มาแล้ว อุ้ยตาย อุ้ยตาย ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหมคะ วันนี้ผมมีบางสิ่งมาขายกับคุณครับ เอา นี่นี่นี่ ขายกะหล่ำปีดีกว่า เฮ้ย เราต้องขายอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เออ เฮ้ย ถ้าขายอย่างนิดละหน่อยมันน่าจะ โอเค กด เออ ในที่สุดนะคะ ให้คุ้มค่าแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ข้าวสาลีถุงละสิบสอง แต่ถ้าเกิดเป็น วีด เม็ดละเก้าบาทนะคะ อืม โอเค หมายความว่า วันนั้นเราซื้อข้าวสาลีไปปลูกเม็ดละเก้าบาทนะคะ เราซื้อไปปลูกทั้งหมดสี่เมล็ด <laughs> แต่ แต่วันนั้นเรา ที่เราซื้อมันเม็ดละเก้าบาทหรือเปล่าวะ อ่า จำไม่ได้อะ แต่ว่าคิดซะว่ามันเม็ดละเก้าบาท ก็ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ นี่เรา นี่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  คืนเงิน <laughs> ฉันต้องการจะจ่ายหนี้นะ โอ้ คุณ อุ้ย คุณซื่อสัตย์มาก แล้วก็ผัก ฮะ เออ แต่ว่าด้วยความสัตย์จริง ผักของคุณมันแย่มาก ฉันขายมันให้กับพวกคน คน เออ ชาวเมืองที่จนๆน่ะนะ เขากินได้ทุกอย่างแหละ <laughs> หมายความว่าไง อ่า หลังจากการเก็บเกี่ยวที่หญ้าทั้งสองนั้น ในดิน Bad Harvest ฉันไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงอะนะ แต่ทุกสิ่งมันปลูกได้ดีเลยแหละ อะไรวะ งง อ่า สถานที่นี้มันช่างน่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหรอ แต่ในเมืองนี้มัน It's a pub there are water shortage ไม่ค่อยมีน้ำหรอ หรืออะไรอะ The Weamer River River แม่น้ำ Weamer มัน มันกรดาว มีเพียงจีโจเท่านั้นที่ไหลผ่านสุสานเหรอ แล้วก็นำน้ำบางส่วนมาให้วีเมอร์ อ่า The Town Bay has reduced ดังนั้นเรือของ The Dead ไม่สามารถออกได้ ถามเกี่ยวกับการค้าขายในอนาคต มันเป็นไปได้ที่จะค้าขาย อ่า การเก็บเกี่ยวครั้งหน้าไหม คุณเป็นคนที่มีเหตุผล ฉันก็เชื่อคุณได้อะนะ ชัวร์ เชื่อฉันได้สิ ฉันมีความฝันฝันอันยิ่งใหญ่ ฉัน happy ที่จะรู้ว่าคุณอยู่ในสายตาเหรอ อยู่ข้างๆฉัน เป็นเวลาหนึ่งแล้ว แล้วก็ อ่า The justice we deserve ฉันหมายความว่าอะไรก็ตามที่เราต้องการ really อะไรเนี่ย อ่า ฉันต้องกลายเป็นผู้ดูแลครัวของพระราชา ว้าว และ first taster of court และเป็นคนชิมคนแรกเหรอ อืม นี่เป็นอะไรที่ grant me incredible power พัด ฉันจะพยายามทำอาหารที่อร่อย อ่า อ่า this have to do with me ท่าน ฉันทำอะไรได้บ้างเนี่ย เงิน เรา make a killing เงินทำได้เหรอ อะไรเนี่ย งง โอเค ฉันเข้าร่วมด้วยนะ To achieve my goal เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของฉัน เราจำเป็นที่จะต้องชนะ การปะทะนี้ อ่า อันดับแรกเลยเราจำเป็นต้องมีมุม High End Food Market ที่ The Town อาหารชั้นสูงของของเมือง The Town อันดับที่สองเราจำเป็นต้องมี Member สมาชิกของ Royal Council เราไม่สามารถ อ่า corner the market ด้วยผัก ฮะ หมายความว่า อ่า but I see potential ดู ฉันดูศักยภาพเกี่ยวกับปุ๋ยที่ดีแล้วก็ความเหมาะสมของการปลูกพืช ฉันเชื่อว่าเราสามารถปลูกบางสิ่งที่มันพิเศษได้มากขึ้น อ่า แต่อันดับแรกคุณจะไปต้อง trade license toad Royal Service Box Trade License Toad ใกล้ๆกับโบสถ์ของคุณก่อนนะ อืม Get the one and ฉันจะยินดีให้คุณ อ่า เป็นคู่หูของฉัน อะไรอะ ฉันมี trade license แล้วหรือยัง ยังค่ะ โอ้โห แพง ขายทองนะคะ Grape seed อืม วันนั้นเราซื้อ grape seed ไปเท่าไหร่ เฮ้ย แต่เราไม่มีตังค์ <laughs> เราไม่มีตังค์ อ่า เดี๋ยวนะคะ อืม วาย หาได เอ้ย เราไป นี่เราไปทัวร์ เราไปหาไดอารี่กันดีกว่าทุกคน ไดอารี่นะ แล้วก็ไปข้างๆโบสถ์เรา โอเค เอ่อ ถึงยังไง quest หลักเราก็ค่อนข้างสำคัญมากนะคะ นั่นก็คือ ไป อ่า เขาเรียกว่าอะไร หาไดอารี่นะ ในห้องสมุด อืม อุ๊ย แต่นี่ก็ จะสองวันแล้วหรือเปล่าเนี่ย ฮาย เหมือนที่ผ่านมาเราเล่นไม่เกินสองวันมั้งเนี่ย เราก็เลยไม่เคยขึ้นว่าเราง่วงนอนนะคะ เราอยากได้ตะปูจัง เอาผักไปเก็บก่อนนะคะ เก็บไปก่อน นี่นี่นี่เก็บ เดี๋ยวเรา เราไปลงเหมืองแป๊บหนึ่งละกัน แล้วเราค่อยไปนอนนะคะ อืม เฮ้ย ยัง ยังเช้าอยู่นะ เฮ้ย เราไปเอาขนมปังก่อน ว้าวว้าวว้าว สนใจ น่าสนใจ เฮ้ย เรารีบไป เรารีบไปกันเถอะ ก่อนที่เราจะฟ้ามืด เราต้องได้ เราต้องได้ของมาบ้างนะ ฮาย ก่อนที่เจ้าค้างคาวนั่นจะมา ได้แล้ว ได้เยอะเลย เดี๋ยวนะ อันนี้น่าไอรอนนะคะ ตุก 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 แตกหักอะไรตอนนี้ฮะ แตกหักอะไร ทำทำไมอะ คนกำลังรีบนะ อ้าว ต้องเดินอ้อมอีก ไอ้ มืดพอดีเลยมั้งเนี่ย ฮะ ฉันมืดพอดีเลย นี่นี่นี่ เอา เขาเรียกว่าอะไร อันนี้มัน pickaxe หรือเปล่า โอเค อ่า เดี๋ยวนะ หนึ่งอันใช้ไฟยี่สิบห้านะคะ ลองลอง แล้วก็ ไหนดูสิ ไฟเก้าสิบ อ่า ได้ เอา เอา เอาเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ มันเกะกะเหลือเกิน ทำลายก่อน โอเค เฮ้ย แต่เราก็อยากเจอนะ อ่า มาสู้กัน มาสู้กัน เฮ้ย มาสู้กัน เฮ้ย นี่แน่ ไอ้ มาสู้กัน เอ้ย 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 มา ไม่พออีกแล้ว กินด่วน กินด่วน เอ้ย วันนี้ มาตัวตัวกันดิโถ ครั้งที่แล้วเราไม่ตัวตัวกันนะ ไหนไหนไหนเอ้ย เอ้ย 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 ตีไม่โดน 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 ได้ ปีกค้างคาวนะ โอเค เอ้ย มี มีอีกเหรอ ไม่ <laughs> เอาแล้ว จะตายเอา เดี๋ยว ไม่ ไปก็ได้ เฮ้ย ฉันไปก็ได้ นะ ฉันไปละ <laughs> อันนี้เราทำ อ๋อ ตอนนี้เขาหลอมอยู่เราทำอะไรไม่ได้นะ ฮ่า เที่ยงคืนแล้ว เที่ยงคืนแล้วนะคะ อ่า ของพ่อมด อุ๊ย อันนี้ เรา แปลว่าเราต้องไปเรียนเนาะ อ่า เราต้องไปเรียน ไหนดูสิ โอเค นี่ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะคะ งั้นถ้ายังไงเราว่าเราขอจบ part ที่ เดี๋ยวนะ <laughs> part ที่สิบเท่านี้ก่อนนะคะ อ่า ถ้าเกิดทุกคนชื่นชอบหรือว่าอยากติชมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ